นะครับ ติดอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ติดอีกแล้ว หม่องเดิม ครับ พามาชมบรรยากาศนะครับ การลากรถนะครับ รถดำ รถไถนะครับ ติดหล่ม แต่พอดีมาเก็บเอกสารลูกค้าก็เลยได้คอนเทนต์เพิ่มอีกหนึ่งตัว อันนี้ต้องดึงข้างหลังใช่ไหมพ่อ ท่อปู๊ดนะ ท่อแต่ง นี่มีท่อแต่งด้วย นั่นนะครับ เจ้าตัว 45 แรง 45 เป็นตัวลากนะครับ นี่ 36 ติด บรรยากาศนะครับ บ้านลูกค้าที่ตำบลวังหินนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดตาก ท้องทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนา เป็นน้ำซึมนะครับ น้ำซึม <laughs> ต้องเซ็นเจ้าที่ก่อน เหล้าขาวขวดน้อย <laughs> ครับ บรรยากาศ น้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ น้ำอุดมสมบูรณ์ <laughs> นะครับ นี่เดี๋ยวลูกค้าจะดึงขึ้นนะครับ ตัว 45 แรงนะครับ เดี๋ยว 45 แรงจะดึง 36 ขึ้นนะครับ เอานะครับ ไปเลย โอ้ ดูท่อ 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 ดังปื๊ดเลยนะครับ นู่นนะครับ นู่น ที่เห็นอะไรนะ ไกลๆ นู่น เห็นไหมครับ เห็นไกลๆ นู่นไหม นั่นก็ติดเหมือนกันนะครับ คันนั้นติดเหมือนกันนะครับ ติดสองนะครับ 45 รับเหมาลากหมดเลยนะครับผม ก็นะครับ ถ้าฝากก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง YouTube แทรกเตอร์ไมค์คูโบต้านะครับ มีบรรยากาศการส่งมอบรถนะครับ <laughs> นี่แหละนาของแท้นะครับ เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับแทรกเตอร์ไมค์ บายคูโบต้ากำแพงเพชรเมืองหลีนะครับผม สวัสดีครับ